ข่าว ธปท.ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง การปฏิรูปกฎเกณฑ์ควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน นายวิรไท สันติประภพ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ ธปท.เปิดเผยว่า อุปสรรคที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งสำหรับการยกระดับศักยภาพของประเทศ คือ กฎเกณฑ์ที่ล้าสมัย ไม่เท่าทันกับรูปแบบการบริหารธุรกิจและการบริหารความเสี่ยงในโลกใหม่ ธปท.จึงได้เริ่มโครงการปฏิรูปกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงิน Foreign Exchange Regulation Reform เป็นลำดับแรก ซึ่งแม้ที่ผ่านมาจะมีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ในเรื่องนี้มาเป็นระยะ แต่หลายเรื่องไม่สอดคล้องกับบริบทของระบบเศรษฐกิจระบบการเงินที่เปลี่ยนแปลงไป โครงการปฏิรูปกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงินในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในการกำกับดูแลของ ธปท.เพื่อเพิ่มความสะดวกในการประกอบธุรกิจของภาคเอกชน Ease of Doing Business อย่างไรก็ดี การผ่อนคลายหรือยกเลิกกฎเกณฑ์เหล่านี้ จะต้องไม่กระทบต่อการทำหน้าที่ดูแลเสถียรภาพทางการเงินของ ธปท.โดย ธปท.จะยังมีข้อมูลสำหรับติดตามวิเคราะห์เงินทุนเคลื่อนย้าย เพื่อประเมินผลกระทบต่อตลาดการเงิน และระบบเศรษฐกิจโดยรวม ทั้งนี้ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ธปท.ได้ทำงานร่วมกับที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ และได้ทำงานใกล้ชิด ร่วมกับคณะทำงานตัวแทนจากภาคเอกชน อาทิ สภาหอการค้าไทย ผู้ประกอบการ ธนาคารพาณิชย์ ผู้ประกอบธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และผู้ประกอบธุรกิจโอนเงินระหว่างประเทศ ซึ่งได้ร่วมให้ความเห็นเกี่ยวกับอุปสรรคและให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงกฎเกณฑ์ โดยได้พิจารณาถึงต้นทุนของผู้ประกอบการในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆด้วย การปฏิรูปกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงินในครั้งนี้ จะช่วยเพิ่มความชัดเจน ความโปร่งใส และลดความซ้ำซ้อน โดยบางเรื่องเป็นการปรับเปลี่ยนหลักคิดของการทำงาน ภายใต้กรอบกฎหมายใหญ่ โดยให้ภาคเอกชนสามารถทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศ และบริหารความเสี่ยงได้เสรีเพิ่มขึ้น ตามแนวการบริหารกิจการและควบคุมภายใน ที่ธุรกิจเอกชนแต่ละแห่งกำหนดขึ้นเองภายใต้กรอบที่ธปท.กำหนด นอกจากนี้ การผ่อนคลายกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงินในรอบนี้ ยังครอบคลุมถึง การลดขั้นตอนยื่นเอกสารที่ไม่จำเป็น ผ่อนคลายให้เอกชนทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศโดยไม่ต้องยื่นขออนุญาตต่อธปท.เพิ่มผู้เล่นในตลาดเงินตราต่างประเทศ และสนับสนุนการใช้เงินสกุลท้องถิ่นเพื่อการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งสนับสนุนให้ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกคล่องตัว สำหรับแผนดำเนินการมีหลายเรื่องจะมีผลบังคับใช้ในเดือนนี้ และธปท.จะทยอยเร่งดำเนินการผ่อนคลายเรื่องที่เหลือส่วนใหญ่ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องจากต้องแก้กฎเกณฑ์ที่อยู่ในอำนาจหรือเกี่ยวโยงกับอำนาจของหน่วยงานอื่น ธนาคารแห่งประเทศไทย ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สรุป แนวทางการปฏิรูปกฎเกณฑ์ควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน นางสาววชิราอารมณ์ดี ผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยถึงกระบวนการปฏิรูปกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงินที่ธปท.ได้เริ่มดำเนินการเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการดำเนินโครงการดังกล่าว ธปท.ร่วมกับที่ปรึกษาจากต่างประเทศและตัวแทนภาคเอกชน ร่วมให้ความเห็นและข้อเสนอแนะในการทบทวนกฎเกณฑ์ต่างๆ ผ่านการตอบคำถามหลัก สี่ ข้อ กล่าวคือ หนึ่ง มีอำนาจกฎหมายหรือไม่ สอง มีความจำเป็นและบรรลุเป้าประสงค์หรือไม่ สาม เป็นอุปสรรคต่อภาคธุรกิจหรือไม่ และ สี่ มีข้อเสนอแนะในการทบทวนกฎเกณฑ์อย่างไร โดยปัญหาอุปสรรคที่พบส่วนใหญ่เป็นเรื่องของขั้นตอนและเอกสาร แนวทางการผ่อนคลายกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงินที่คณะทำงานได้เห็นชอบร่วมกันแล้ว แบ่งเป็น สี่ เรื่องหลัก รายละเอียดตามเอกสารแนบ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ลดขั้นตอนและเอกสาร เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็ว รวมทั้งสนับสนุนการใช้อิเล็กทรอนิกส์ สอง ผ่อนคลายหลักเกณฑ์ให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารความเสี่ยงได้คล่องตัวมากขึ้น สาม เพิ่มทางเลือกให้รายย่อยทำธุรกรรมผ่านผู้ประกอบธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินและโอนเงินระหว่างประเทศ รวมทั้งสนับสนุนการใช้เงินสกุลท้องถิ่นเพื่อการค้าการลงทุนในภูมิภาค สี่ เพิ่มทางเลือกในการลงทุนให้แก่นักลงทุนไทย และเพิ่มผู้ให้บริการเพื่อให้เกิดการแข่งขัน โครงการปฏิรูปกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนเงินครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นในการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการประกอบธุรกิจของภาคเอกชน โดยธปท.ยังคงรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อนำมาปรับปรุงกฎเกณฑ์ต่างๆในอนาคตต่อไป เอกสารแนบ แนวทางการปฏิรูปกฎเกณฑ์ควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน หลักเกณฑ์ในปัจจุบัน ข้อ หนึ่ง ลดขั้นตอนและเอกสาร หลักการและเหตุผล ลดขั้นตอนและต้นทุนของภาคเอกชน ในการจัดทำเอกสารหรือยื่นขออนุญาต ธปท.และใช้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หนึ่งจุดหนึ่ง การโอนเงินออกนอกประเทศตั้งแต่ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เช่น หนึ่ง การชำระค่าสินค้าต้องเป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือสั่งจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง สอง การโอนเงินออกนอกประเทศ เพื่อการลงทุนหรือให้กู้ยืมแก่กิจการในต่างประเทศ ต้องแสดงเอกสารงบการเงินของกิจการในต่างประเทศ หรือ กรณีชำระคืนเงินกู้ยืมจากต่างประเทศ ต้องแสดงเอกสารการนำเงินกู้จากต่างประเทศเข้ามาในประเทศ คือ สำเนาแบบการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศ สาม ลูกค้าต้องยื่นเอกสารต้นฉบับหรือ Hard Copy ประกอบการขอโอนเงินออกนอกประเทศต่อธนาคารพาณิชย์ ผ่อนคลายหลักเกณฑ์และลดเอกสารประกอบการโอนเงินออกนอกประเทศ เช่น หนึ่ง ผ่อนคลายให้ชำระสินค้าที่ไม่ได้นำเข้าหรือที่รับมอบในประเทศแก่บุคคลในต่างประเทศ สอง ลดเอกสารประกอบการโอนเงินออกนอกประเทศ เช่น ยกเลิกการแสดงงบการเงินและหนังสือชี้แจงรายละเอียด กรณีส่งเงินลงทุนหรือให้กู้ยืมแก่กิจการที่ต่างประเทศ ให้แสดงหลักฐานเงินนำเข้าอื่น เช่น Credit Advice แทนแบบการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศในการโอนเงินเพื่อชำระคืนเงินกู้ต่างประเทศ สาม เพิ่มทางเลือกให้ลูกค้าสามารถยื่นเอกสารประกอบการขอโอนเงินออกนอกประเทศ เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล สำหรับหลักเกณฑ์ปัจจุบันในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง การผ่อนคลายจะเริ่มดำเนินการ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ หนึ่งจุดสอง การทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศตั้งแต่ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่ง ลูกค้าผู้ทำธุรกรรมต้องกรอกแบบการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศ สอง ธนาคารพาณิชย์ต้องตรวจสอบเอกสารประกอบการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศของลูกค้า และประทับตราของธนาคารพาณิชย์ลงบนเอกสาร การผ่อนคลาย ข้อ หนึ่ง ยกเลิกการกรอกแบบการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศ สอง ยกเลิกข้อกำหนดในการประทับตราของธนาคารพาณิชย์ลงบนเอกสารประกอบการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศ ในข้อ หนึ่งจุดสอง จะเริ่มดำเนินการในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ หนึ่งจุดสาม เมื่อผู้ประกอบการแจ้งความประสงค์การลงทุนในต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ธปท.แล้ว ธปท.จะออกแบบรับทราบ การแจ้งความประสงค์ให้แก่ผู้ประกอบการภายในวันเดียวกัน การผ่อนคลายคือ ปรับระบบการแจ้งความประสงค์การลงทุนในต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ธปท.เป็นระบบตอบรับอัตโนมัติ จะเริ่มดำเนินการสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ หนึ่งจุดสี่ ธปท.จะออกหนังสืออนุญาตการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศเป็น Hard Copy การผ่อนคลาย ปรับระบบการออกหนังสืออนุญาตให้แก่ผู้ประกอบการผ่านทางธนาคารพาณิชย์ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แทน Hard Copy จะเริ่มดำเนินการสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สอง ยกเลิกและผ่อนคลายหลักเกณฑ์การบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนของภาคเอกชน หลักการและเหตุผล เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของภาคธุรกิจในการบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ลดขั้นตอนการยื่นเอกสารและการยื่นขออนุญาตต่อธปท.สองจุดหนึ่ง การยกเลิกสัญญาป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนกรณีค่าสินค้าบริการเงินลงทุนโดยตรง เงินกู้ เงินลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ สามารถทำได้เสรี กรณีอื่น เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ ให้ยกเลิกได้ในกรณีที่มีจำนวนเงินต่ำกว่า สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ การผ่อนคลายให้ยกเลิกสัญญาป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้ทุกกรณี จะเริ่มดำเนินการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สองจุดสอง การทำธุรกรรมป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนแทนบริษัทในเครือ ต้องยื่นขออนุญาตต่อธปท.เป็นรายกรณี การผ่อนคลาย ให้บริษัทในเครือเดียวกันสามารถทำธุรกรรมเพื่อป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนแทนกันได้ โดยไม่ต้องยื่นขออนุญาตต่อธปท.เป็นรายกรณี จะเริ่มดำเนินการไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สองจุดสาม การซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศ เพื่อป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน และโอนเงินออกนอกประเทศ ต้องยื่นเอกสารหลักฐานต่อ ธป.ในวันที่ทำธุรกรรมหรือ Trade Date และเมื่อมีการรับมอบส่งมอบในวันครบกำหนดหรือ Settlement Date การผ่อนคลาย อนุญาตให้บริษัทและบริษัทในเครือที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด หรือ Pilot Company สามารถทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศ และโอนเงินออกนอกประเทศได้ โดยไม่ต้องแสดงเอกสารประกอบการทำธุรกรรมต่อธนาคารพาณิชย์ ทั้งในวัน Trade Date และ Settlement Date คุณสมบัติของบริษัทและบริษัทในเครือ หนึ่ง ไม่ใช่ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับสถาบันการเงิน และมีปริมาณธุรกรรมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศตามที่กำหนด สอง มีนโยบายบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนของบริษัทที่ชัดเจน และมีกรรมการของบริษัทหรือผู้ตรวจสอบภายนอก External Auditor ตรวจสอบกระบวนการตามนโยบายดังกล่าว จะเริ่มดำเนินการไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สาม เพื่อเพิ่มทางเลือกซื้อขายโอนเงินรายย่อย หลักการและเหตุผล สนับสนุนความเชื่อมโยงในภูมิภาค โดยการใช้เงินสกุลท้องถิ่น เพื่อชำระค่าสินค้าของลูกค้ารายย่อย และการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน เพิ่มทางเลือกการซื้อขายโอนเงินรายย่อย สามจุดหนึ่ง Money Transfer Agent หรือ เอ็ม ที หนึ่ง สามารถให้บริการโอนเงินออกนอกประเทศเพื่อวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง การชำระค่าเลี้ยงดูครอบครัว สอง การท่องเที่ยว สาม การศึกษา สี่ ค่าบริการรายย่อย สอง โอนเงินออกนอกประเทศให้แก่ลูกค้าได้ไม่เกินวงเงิน สองแสน บาท ต่อรายลูกค้าต่อวัน สาม ผู้ยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจ เอ็ม ที ต้องมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และคุณสมบัติอื่นๆตามที่กำหนด การผ่อนคลาย หนึ่ง สามารถให้บริการโอนเงินออกนอกประเทศ เพื่อวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง การชำระค่าเลี้ยงดูครอบครัว สอง การท่องเที่ยว สาม การศึกษา สี่ การบริการรายย่อย การผ่อนคลาย หนึ่ง ให้ลูกค้าสามารถโอนเงินออกนอกประเทศ เพื่อชำระค่าสินค้าในต่างประเทศผ่าน เอ็ม ที ได้ จะดำเนินการในมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง โอนเงินออกนอกประเทศให้แก่ลูกค้าได้ไม่เกินวงเงิน สองแสน บาท ต่อรายลูกค้าต่อวัน การผ่อนคลาย เพิ่มวงเงินโอนออก จะเริ่มดำเนินการสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ผู้ยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจ เอ็ม ที ต้องมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และคุณสมบัติอื่นๆตามที่กำหนด การผ่อนคลาย ผ่อนคลายคุณสมบัติผู้ยื่นขออนุญาต เอ็ม ที เช่น ทุนจดทะเบียน จะเริ่มดำเนินการในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สามจุดสอง Money Changer หรือ เอ็ม ซี หนึ่ง สามารถซื้อขายธนบัตรเงินตราต่างประเทศกับธนาคารพาณิชย์ และ เอ็ม ซี ในประเทศได้เท่านั้น การผ่อนคลาย ให้ เอ็ม ซี ซื้อขายธนบัตรเงินตราต่างประเทศกับธนาคารพาณิชย์ หรือ เอ็ม ซี ในต่างประเทศได้ จะเริ่มดำเนินการมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง สามารถประกอบธุรกิจ เอฟ เอ็กซ์ ได้เฉพาะการซื้อธนบัตรต่างประเทศ หรือเช็คเดินทางที่จ่ายเป็นเงินตราต่างประเทศ และขายธนบัตรต่างประเทศแก่ผู้ที่จะเดินทางออกนอกประเทศ การผ่อนคลาย ให้ เอ็ม ซี สามารถซื้อขายเงินตราต่างประเทศกับลูกค้าในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ สกุลเงินตราต่างประเทศ เช่น อีมันนี่ ได้ จะเริ่มดำเนินการสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สามจุดสาม ธนาคารพาณิชย์ปล่อยกู้ Direct Loan สกุลบาท แก่ Non-Resident ต้องยื่นขออนุญาต ธปท.เป็นรายกรณี การผ่อนคลาย ให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยสินเชื่อสกุลบาทให้แก่ หนึ่ง Non-Resident ที่เป็นผู้ประกอบการในต่างประเทศ เพื่อการลงทุนในประเทศไทย สอง Non-Resident ที่เป็นผู้ประกอบการที่จัดตั้งในประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หรือ จี เอ็ม เอส เพื่อการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน หรือโครงสร้างอุตสาหกรรมในประเทศดังกล่าว ซึ่งเป็นการลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย จะเริ่มดำเนินการมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สี่ ปรับปรุงกฎเกณฑ์ให้ประชาชน หรือบริษัทมีทางเลือกในการลงทุนมากขึ้น หลักการและเหตุผล เพิ่มทางเลือกในการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ เพื่อให้สามารถกระจายความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายใหม่ สามารถเข้ามาแข่งขันให้บริการเงินตราต่างประเทศ สี่จุดหนึ่ง บุคคลรายย่อยที่มีสินทรัพย์ทางการเงินต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ต้องลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ โดยผ่านตัวแทนการลงทุนในประเทศเท่านั้น ได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน และธอภ.การผ่อนคลาย ผ่อนคลายให้บุคคลรายย่อย ที่มีสินทรัพย์ทางการเงินตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาท แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท สามารถลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศได้โดยไม่ผ่านตัวแทนการลงทุนในประเทศ ภายใต้วงเงินลงทุน หรือ Gross Flow ไม่เกิน หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ต่อรายต่อปี หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สี่จุดสอง การซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศเพื่อการลงทุนในหลักทรัพย์ ต้องทำกับธนาคารพาณิชย์เท่านั้น การผ่อนคลายให้ใบอนุญาตประกอบธุรกิจเงินตราต่างประเทศ หรือ เอฟ เอ็กซ์ License แก่บริษัทหลักทรัพย์ โดยให้ซื้อขายเงินตราต่างประเทศ Quote เอฟ เอ็กซ์ กับลูกค้าทั้งที่เป็นผู้ลงทุนไทยและต่างชาติได้ ภายใต้ธุรกิจนายหน้าค้าหลักทรัพย์ หรือ Brokerage หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สี่จุดสาม อนุญาตเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทก หรือเทียบเท่า คือ Full License เป็นตัวกลางพาผู้ลงทุนไทยไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ การผ่อนคลาย เพิ่มประเภทตัวกลางอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทก หรือเทียบเท่า หรือ Full License เช่น ผู้ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจตราสารหนี้ประเภทข การจัดการกองทุนประเภทค หน่วยลงทุนประเภทง และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเภทสหนึ่ง เป็นตัวกลางพาผู้ลงทุนไทยไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศได้ หลักเกณฑ์ปัจจุบันข้อ สี่จุดสี่ ผู้ประกอบธุรกิจรายใหม่ เช่น ผู้ประกอบธุรกิจซื้อขายสัญญาล่วงหน้าในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ไม่สามารถยื่นขอประกอบธุรกิจ Currency Future Broker ได้ การผ่อนคลาย ให้ผู้ประกอบธุรกิจซื้อขายสัญญาล่วงหน้าในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ รายใหม่ๆ สามารถยื่นขอใบอนุญาตเป็นโบรกเกอร์ Currency Futures ได้ หลักเกณฑ์ปัจจุบันในข้อ สี่ จะเริ่มการผ่อนคลายตามที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ